ถ้ามันจะมาตักส้มตำ
นี่ตำไปน้ำแล้วนี่ตำยังแน่นี่ บักพริกผักเทียม
มะนาว
เออตำแหลกแล้วได้นี่
ใช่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 แบบหน้าเองอ่ะ
โอเคโอเคเอา
เอามา
โอเค บักหน้าบักหน้าบ่มีนะอีเด้อพี่น้อง น้ำลายบ่แตกบ่
เพิ่นบีบเพิ่นบีบ
เอ้ยลูก
<laughs> เพิ่นบีบบักนาวโอ้มีตีใหม่ในการตำส้มพี่น้อง
ผู้ หน้าตาหน้าตา
พูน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 
เฮ้ย มีบักหน้าเฮ้ย
พูน เลยเอาไป
เบิ้งเอาแค่ก่อน
เราเธอแล้วเนี่ย
เหลือเธอแล้วเนี่ยเออ มาบัดนี้ ใส่หยังเนาะบัดนี้ใส่ปลาแดกเนาะเพราะว่าเขาใส่เบิดแล้วเนาะ
นะ นะ เออ
เบิ่งเค็ม
โอ้ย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  พอแล้วพอแล้ว
พ่อบ่จะยานเข้มบ่
ใช่ให้เราชิม
โอ้ยจะยานมันเข้มเนี่ยมือกล่องนี่เด้อเนี่ยมาหาทานผู้ชมนี่เด้อเออตัวนี้เขาสิใส่ แป้งนัวเนาะ
โอ้ยกินที่ไหนเนี่ย
มันบ่เข้มดอกปลาไก่ใส่หั่นตัวนี้น้ำตาลเขาใส่แล้ว บัดนี้ขั้นตอนต่อไป ขั้น
น้ำตาลมันหวานหรือเปล่า
มันหวานแล้วนะ
น้อยน้อย
มา
น้อย
มาขั้นตอนต่อไปนี้มาปลาไก่สีกวดนี่ลงอีหยังนี่ตัวนี้นี่ เคิ่นหยัง
ผักยาว
ถั่วผักยาว
เกลือผักยาวแดงกุ้งตัวนี้ข้าวปุ้น
ตัวนี้เป็นหยังนี่
จีน
ตีนหยังล่ะ
จีนน้องหอยใส่ลงไป
ตีนของข่อยใส่ลงไป ตีนของข่อยเอา โอ้ยเนาะ ตามให้ท่านผู้ชมกับว่าเอาตีนของข่อย
สร้างสีสันเด้แต่ละคลิปบ่คือกัน
เรื่องอะไรเนี่ย จะไปใช้กระปุ่นเนาะ
โอ้ยต่อไปก็ใส่กระปุ้นเนาะพอนะเอาตัวนี้
นา ย
นี่ตั้มอันนั้นบ่เผ็ดปานใดเนาะเพราะว่าน้องมะลิสิกินน้ำ
โอ้ยที่มันอร่อย
เออ เอา ใส่เลยค่ะคุณมะลิค่อยๆตำเด้อมันสิเต็นเสร็จตาหนูเด้อ
กินได้ไหม
ฮะ
ปั๊บเลย โอ้โหใส่ลงไปใส่ลงไป
ใส่ลงไป ไม่เผ็ดเลยนะตัวนี้เบิ้งปากกาหยอกก่อนบัดหนึ่ง
โอ้ย
โอ้มีกุ้งเยอะๆด้วย
พอน้อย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 ตอนนั้นมันจะหมด
ฮะ
หน่อยมันจะโอ้ยเอ้ยโอ้ย
เอาตำแล้วก็แน่มือกล่องให้ทานผู้ชมเมืองน้ำหนูตำอะไรคะคุณมะลิ
ตำกระปุน
โอ้ใส่อีสังเน่ซะมาลายแท้
ใช้กุ้งแล้วก็ใช้จานแล้วก็ใช้กุ้ง
ใส่ตอนได้บัดนี้
ใช้จานแล้วก็ใช้กระปุน
มาปลาไก่ข้นไฮเดอร์ปลาไก่ข้นไฮเดอร์ยัน
ใช้ปูปลาร้าอีก
เออปูปลาร้าบ่
ใช้ปูปลาร้า
ปูปลาร้าจะอร่อยไหม
อร่อยแล้วก็เค็ม
แล้วก็เค็มด้วย
ใช่
โอ้ยอร่อยนี่แหละอร่อยเค็มๆ น้ำลายแตก
น้ำลายหัวแตก
เอาอีกแล้วน้ำลายแตกอ่ะ
ขอที่นอนนิดหน่อยอะไรฮะ
ปากกาใส่น้ำปลาเนี่ย
มาบ้าฮะ
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งเด้อ
สิ
อู้
อืม
ใส่อีกก้อน ใส่ มะนาวเยอะๆค่ะ มาค่ะ มาเลยค่ะคุณเป็นไรอ่ะ <laughs> เป็นไร เป็นไร อร่อยเหรอ อร่อยไหมล่ะ
ลิ้นเผ็ด
ลิ้นเผ็ดเหรอหนูเผ็ดเหรอ
ค่ะ
ไม่เผ็ดนะใส่สามหมากเอง
ขอติ้งกุ้งไงดิ
พอกินกุ้งหน่อยพอ
กุ้งก็ได้ค่ะเอาเนื้อตีจังเลย
โอ้ย
<laughs> เอา พูด แนมกล้องแนมกล้อง อร่อยจริงๆมาเลยค่ะท่านผู้ชมตามมาเลย ตามมาเลย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรอ
วันนี้เราจะมาจากเนาะ
ถอกเนาะ
อืมอ่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาถอกเนาะ
อืม
มาเลย ถอกให้ท่านผู้ชมดูเลย คุณเคาะปอกปอกปอก ตีนยังนี่ล่ะตีนยังนี่
จริงใจ
โรบาตีนจะบ่แม่นบ่
แมน
โอเค นี่ย่อให้ท่านผู้ชมมึงเลย
ว้า ว
ว้าวว้าวอร่อยจริงๆนะคะ
เมนู
อะไร แนมกล้องหน่อยสิ เชิญท่านผู้ชมมากินเนี่ยมาเด้อท่านผู้ชมมากิน
มาดูผู้ชมก็มีเกี่ยวแล้วก็มีอะไรเยอะๆด้วยนะคะ
แนมกล้องเนี่ย
ฝากส่องแน่
ผักซองเนี่ยติ
อย่าลืมกดกระตุงกุ้งกิ้งให้หนูมาดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคหนูจะไปกิน
ก็เลยค่ะ
ส้มตำ หนูจะไปกินก่อนนะคะโอเค I love you ปิ้ง <laughs>